สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาซ่อมเตารีดยี่ห้อ Philips นะครับ อาการเสียที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ไอน้ำไม่ออกนะครับ เดี๋ยวไงผมพา test เครื่องดูก่อนนะครับ ทำการเปิดเครื่องนะครับ มีไฟ สีส้มนะครับกระพริบนะครับ ได้ยินเสียงดังปิ๊ดๆนะครับ เอามือสัมผัสหน้าเตานะครับ หน้าเตาร้อนปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ คลีนเครื่องดูก่อนนะครับ กดปุ่มสีส้มนะครับ ค้างไว้สามวินาทีนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จะได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานแล้วนะครับ แต่สังเกตนะครับ ไอน้ำไม่ออกด้านหน้าเตาเลยนะครับ ได้ยินแต่เสียงปั๊มน้ำนะครับ ตรงนี้ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานตลอดเลยนะครับ แต่ไอน้ำไม่ออกที่หน้าเตานะครับ เดี๋ยวผมจะพาแกะเพื่อตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ ว่าปั๊มน้ำมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ของเตารีดรุ่นนี้นะครับ ผมจะพาแกะในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ใต้เครื่องมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตรงนี้เป็นน็อตสั้นนะครับสี่ตัวนะครับให้แยกไว้นะครับ เอาโครงบนออกนะครับ ตรงนี้มีสี่ตัวนะครับ ให้นำสปริงออกก่อนนะครับ สปริงนะครับ ทำการสไลด์นะครับ เอาสีฟ้าๆเนี่ยออกก่อนนะครับตัวล็อกนะครับ ขันสกรูอีกสามตัวครับ เอาโครงตัวสีดำขึ้นมานะครับ มีน็อตซ่อนอยู่นี่นะครับสองตัว เอาโครงตัวสีขาวออกนะครับ เราก็จะเจอในส่วนของตัวปั๊มน้ำนะครับ คือตัวนี้นะครับปั๊มน้ำ ผมก็จะถอดในส่วนของตัวปั๊มน้ำออกก่อนนะครับ เป็นสายท่อยาง ปั๊มน้ำทางน้ำออกนะครับ ผมจะลองใส่แท้งน้ำลองเครื่องดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของตัวสายไฟนะครับ มาเสียบเข้าปั๊มโดยตรงเลยนะครับ จะเสียบปลั๊กนะครับ เพื่อเทสเฉพาะในส่วนของตัวปั๊มนะครับ ผมจะทำการถอดในส่วนของตัวสายปั๊มออกจากวงจรก่อนนะครับ ใส่ในส่วนของตัว สายไฟจากด้านนอกนะครับ มาต่อรองแทนนะครับ ทำการเสียบปลั๊กนะครับ สังเกตนะครับ ไม่มีน้ำออกมาในส่วนของตัวปั๊มฝั่งนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดในส่วนของตัวปั๊มออกจากวงจรเลยนะครับ ตัวนี้คือปั๊มที่ผมถอดออกจากวงจรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาแกะดูในส่วนของตัวลิ้นปั๊มนะครับ ว่าลิ้นปั๊มมันแตกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ลิ้นปั๊มแตกเลยนะครับ ตรงนี้ปั๊มน้ำเสียเลยนะครับ ตอนนี้มีอะไรในส่วนของตัวปั๊มน้ำเสียหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวไงผมจะพาเปลี่ยนปั๊มตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ผมจะพาใส่ปั๊มตัวใหม่เข้าไปในวงจรนะครับ ใส่ด้านหน้าก่อนนะครับ ได้ใส่ด้านหลังนะครับ จากนั้นใส่ในส่วนของตัวสายไฟที่มาเลี้ยงปั๊มนะครับ ใส่ในส่วนของตัวสายท่อน้ำนะครับ ตอนนี้ทำการเปลี่ยนปั๊มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการทดสอบเครื่องอีกรอบหนึ่งครับ ก่อนประกอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวทำการเทสระบบปั๊มอีกรอบหนึ่งนะครับ กดปุ่มคีนนะครับ ค้างไว้ห้าวินาทีนะครับ เดี๋ยววางไว้นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าปั๊มน้ำจะสามารถสูบน้ำจากแท้งน้ำไปที่หน้าเตาได้หรือเปล่านะครับ ได้ยินเสียงปั๊มสูบน้ำไหมนะครับ หน้าเตาเริ่มมีน้ำออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้ทำการล้างในส่วนของตัวเครื่องเรียบร้อยนะครับ ยังไงผมจะพาประกอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวค่อยเทสอีกรอบหนึ่งครับ ผมจะพาประกอบในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ใส่พลาสติกก่อนนะครับ ใส่โครงสีขาวนะครับ ทำการขันน็อตนะครับ ใส่ฐานล็อกสีดำนะครับ ขันน็อตอีกสามตัวนะครับ ใส่ในส่วนของตัวล็อกสีฟ้านะครับ เดี๋ยวค่อยใส่ในส่วนของตัวสปริงนะครับ เทสดูอีกรอบหนึ่งครับ ใส่โครงบุญนะครับ สีน้ำเงิน ทำการขันน็อตที่ฐานนะครับ สี่ตัว ขันน็อตด้านหน้านะครับ สี่ตัว ทำการเปิดเครื่องลองอีกรอบหนึ่งครับ ทำการกดปุ่มจ่ายน้ำนะครับ สรุปอาการเสียของเตารีดยี่ห้อ Philips นะครับ อาการเสียคือไอน้ำไม่ออกนะครับ ได้ยินเสียงปั๊มน้ำทำงานปกตินะครับ แต่ไอน้ำไม่ออก ตัวนี้มีอะไรเสียหนึ่ง ชิ้นนะครับ คือในส่วนของตัว ปั๊มน้ำนะครับ เสียในลักษณะลิ้นปั๊มแตกนะครับ ไม่สามารถสูบน้ำจากแท้งน้ำมาที่หน้าเตาได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ลงทุกสัปดาห์นะครับ ขอบคุณครับ